เราควรจะปล่อยมันไปก่อนแล้วไปเรียนรู้จนคิดว่าเรา
เรียนรู้อะไรอ่ะเรียนรู้อะไรอ่ะเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการทำมาเลยอ่ะถ้า you มองโอกาสอ่ะมาจากกระจกย้อนหลังนะทุกอย่างโอ้ยอันนี้คือโอกาสอันนู้นคือโอกาสเออน่าจะทำอันนั้นนะน่าจะทำอันนี้นะทำไมกูพลาดนั้นไปวะแต่วันเนี้ยถ้า you มองข้างหน้าทุกอย่างมองเป็นความเสี่ยงหมดทำมาเลยครับถ้าอยากเรียนรู้กับมันจริงๆอ่ะ I ว่า you ควรเริ่มทำเลยเหมือนกับเริ่มลงทุนครับถ้าอยากเรียนรู้การลงทุนเริ่มลงทุน ถ้าอยากเรียนรู้ว่าสร้างธุรกิจยังไง เริ่มทำธุรกิจ ถ้าอยากเรียนรู้ว่าเอ้ยอันนี้ I เก่งพอที่จะสามารถทำอันนี้หรือเปล่าเริ่มทำเลย วางตัวเองในสถานการณ์ที่ตัวเองไม่ได้ comfort ตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าดี นั่นแหละเป็นจังหวะที่ you จะเรียนรู้ได้มากที่สุดเหมือนกับสอบครับที่จะบอกตลอดเวลาว่าสอบวันอังคาร you จะหนักมากๆวันจันทร์เพราะถ้า you ทำไม่ได้ you ก็จะ fail so วางตัวเองในสถานการณ์ที่ you ไม่อาจจะไม่ได้ comfortable แล้ว you จะเรียนรู้ได้มากๆ
เหนื่อยเกินไปมันแบบ
มันต้องสู้ดิ
มันสู้จน
มันไม่สู้เป็นเพราะว่า you ฟังเสียงรอบข้างมากเกินไปอะจริง ๆ แล้วอ่ะ you อาจจะกลัวเพราะว่า you กลัว you ทำไม่ดีแล้วคนอื่นจะตัดสิน you อะแต่ถ้า you ทำงานกับคนที่ตัดสิน you ตลอดเวลาหนึ่งคือ you ก็ไม่ควรทำงาน